เขาขับรถตู้ขนของวิ่งทั่วประเทศวันนี้เขาอยู่ที่ เมืองซาวยางมณฑลหูหนาน อูกังเขาจอดรถอยู่ที่นี่สองวันแล้วโดยไม่รู้ตัว น่าจะเป็นเพราะเทศกาลวันตงจื้อ ของจึงน้อยมาก ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้าแล้ว เขาแทบไม่ได้นอนทั้งคืนรู้สึก ไม่ค่อยสบาย ลงจากรถมาสูดอากาศหน่อย นี่คือที่ตั้งแคมป์ของเขาสองวันนี้ อยู่ในสวนสาธารณะป่ามีลานจอดรถฟรี พอดีมีเพิง สามารถจอดรถไว้ข้างล่างได้ ร่างกายที่ไม่แข็งแรงทำให้เขาต้องจอดรถอีกวัน จึงออกเดินทางในวันถัดไปไม่คาดคิดว่าระหว่างทางจะได้เห็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ อาเจียนออกมาเยอะมากรู้สึกคลื่นไส้ท้องไม่ค่อยสบาย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แปรงฟันแล้ว เอาทิชชู่ไปเข้าห้องน้ำ เขาเป็นอะไรไป ท้องเสียอย่างหนัก หาที่ตรวจดูหน่อย เขาค้นหาข้อมูลพบว่าใกล้ๆมีคลินิก ห่างออกไปประมาณสองกิโลเมตร ไปถึงเร็วมาก หมอบอกว่าเขาเป็นโรคกระเพาะอักเสบเฉียบพลัน ได้ยาหลายอย่าง เสียค่าใช้จ่ายยี่สิบหกหยวนถูกมาก หมอคนนี้รับผิดชอบดีมาก บอกเขาว่าต้องกินยาผงสองชนิดนี้หลังอาหาร เขาค้นหาข้อมูลพบว่าใกล้ๆไม่มีอะไรขาย เขาจึงขับรถกลับมาที่เดิม ทำอาหารกินเองที่แคมป์ เขาจำได้ว่ายังมีทางเล็กๆอยู่ เริ่มต้มโจ๊กข้าวโพดก่อน โรคนี้ มันทรมานจริงๆอ่อนเพลียไปทั้งตัว แต่ก็ช่วยไม่ได้ เขาต้องดูแลตัวเอง ตอนนั้นเขาคิดว่า ถ้ามีคนอยู่ข้างๆ คงจะดีมาก เขาเกลียดการกินยาที่สุด ต้องชงด้วยไม่มีน้ำร้อน งั้นกินสดๆเลยละกัน เขาได้เรียนรู้ประโยคหนึ่ง โรคมาเร็วมากอย่าลืมมาเรียกเขาเธอด้วยนะคะอย่ากินหรือดื่มอะไรที่ไม่รู้จักข้างนอก ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าของอีกวันแล้วค่ะพรุ่งนี้เขาตื่นไม่ขึ้นแล้วก็
เพื่อนเพื่อน ถ้า
เขาเธอรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที ตอนนั้นเขาเธอจำประโยคหนึ่งได้ โรคภัยไข้เจ็บหายไปเหมือนได้ที่ค่อยๆคลายออก ฮ่าฮ่า เขาเธอไปแปรงฟันที่ห้องน้ำข้างๆสระผมได้สบายตัวขึ้นเยอะเลย ดูสิคะสวนขนาดนี้แทบไม่มีรถเลย เหมาะกับการพักผ่อนมากเลย สถานที่พักผ่อนชั้นเลิศบีบีอยู่ข้างนอกร้อนมาก ในรถเย็นกว่า เขาเธอป่วยหนักอยู่ข้างนอกคนเดียว ทำให้เขาเธอได้เรียนรู้หลายอย่างมาก ทำให้เขาเธออดคิดถึงคนขับรถบรรทุกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่ได้ นอนอยู่ในรถ นอนแล้วก็เสียชีวิต ดังนั้นเขาเธอขอแนะนำอย่างจริงใจว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี และขอเตือนคนขับรถทุกคนเป็นพิเศษ เพื่อนร่วมงานอย่าแลกเงินด้วยการนอนดึก เพราะมันแลกไม่ได้จริงๆกับการได้จัดการเตียงนอนให้เรียบร้อย วันนี้เขาเธอไม่ทำอาหารแล้วค่ะ เพราะในรถไม่มีอะไรเลย เตรียมไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เมืองแล้วค่ะ เขาเธอสั่งก๋วยเตี๋ยวเห็ดหูหนูเต้าหู้ เสิร์ฟมาแล้ว รอเวลาอาหารมาเสิร์ฟ เตรียมยาของเขาเธอไว้ก่อน อืม กินยาระบบทางเดินอาหารสองเม็ดหลังอาหาร ขอบคุณค่ะ อืม ว้าวเต้าหู้รสชาติดีมาก เห็ดหูหนูที่นี่ไม่หนามาก อันนี้น่าจะตากแห้ง รสชาติของเส้นก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ลองชิมเส้นดูหน่อยอร่อยดี เมื่อวานเขาเธอทานแต่โจ๊กข้าวฟ่าง ไม่ได้ทานอย่างอื่นเลย วันนี้หิวมาก เขาเธอทานหมดชามใหญ่เลย จะดื่มอันไหนก่อนดี อันนี้ก่อน มาเติมพลังกันหน่อย หลังจากกินยาเสร็จแล้วเขาเธอนั่งพักในนั้นสักพัก แล้วก็ไปค้นหาใบเสร็จ ทำให้เขาเธอตัดสินใจอย่างสำคัญ เกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้ว เขาเธอรออยู่ที่นี่มาสองวันกว่าแล้ว เขาเธอสังเกตเห็นว่า ไม่มีใบเสร็จอะไรเลย ดังนั้นเขาเธอจึงตัดสินใจไปเมืองใหญ่ที่ใกล้ที่สุดประมาณสองร้อยกิโลเมตร และค่าทางด่วนก็ฟรีด้วย ลองเดาดูสิคะ เขาเธอจะไปที่ไหน ไปกันเถอะ อืม หลายคนวางแผนการเดินทางมาที่นี่ เขาไปมณฑลกวางสี ใกล้กับเมืองใหญ่คือกุ้ยหลินภูเขากุ้ยหลิน ภูเขาและน้ำอันดับหนึ่งของโลก เขารู้สึกตื่นเต้นมาก ขับรถตามถนนสายหลักมากกว่าห้าสิบกิโลเมตร ถึงอำเภอซินหนิง ผ่านอำเภอซินหนิงไป ก็จะถึงชายแดนระหว่างกวางสีและหูหนาน ภูเขาหลางซาน วันนี้เขาไม่มีงาน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเข้าไปดู สถานที่ที่เขาผ่านไปนั้นเรียกว่าหลางซานใด ชมทิวทัศน์ของภูเขาหลางซานกัน ค่าเข้าชมมากกว่าหนึ่งร้อยหยวน ดังนั้นเขาจึงเข้าไป ใช้โดรนบินขึ้นไปชมวิวด้วยกัน นี่คือภูมิประเทศแดนเซี่ยที่โด่งดัง งดงามมากใช่ไหม เป็นสิ่งที่หาชมได้ยากในโลก หลังจากชมวิวเสร็จแล้ว เขาก็ออกเดินทางต่อ ผ่านภูเขาหลางซาน หลังจากผ่านภูเขาหลางซานแล้ว ขับรถต่ออีกห้ากิโลเมตร ก็ถึงด่านเก็บค่าผ่านทางปาเจียวจ้าย เขาไปตรวจสอบว่าฟรีหรือไม่ ไปกุ้ยหลินฟรีไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ฟรี ถ้าใช้ระบบ เอท เซเทอรา ลดครึ่งราคา ถ้าไม่ใช่ระบบ เอท เซเทอรา เป็นรถทะเบียนต่างจังหวัดใช่ไหม ใช่ ก็ลดครึ่งราคา อืม ไม่ใช่ว่าฟรีเหรอ เขามาจากต่างจังหวัด สมมติว่ามาจากหูหนาน มาเที่ยวที่กวางสี บางช่วงทางจะมีการลดราคาพิเศษ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางช่วงทางที่เป็นเขตแดนจังหวัดจะฟรี ตรงนี้ไม่ฟรีใช่ไหม ทั้งหมดไม่ฟรี แต่เราสอบถามแล้วว่าตรงนี้ฟรี แต่ถ้าใช้ เอท เซเทอรา เข้ากวางสีและออกจากกวางสี ก็ลดครึ่งราคา อ๋อ แล้วถ้าไม่ใช้ เอเซเตอร์ ฟรีไหม อ๋อ ไม่ใช้ เอเซเตอร์ ฟรีไหม ไม่ฟรี ไม่ใช้ เอเซเตอร์ ลดแปดส่วนสิบใช่ไหม ใช้ เอเซเตอร์ ลดครึ่งราคา ใช่ อย่างนี้นี่เอง ใช่ ถ้าไม่ใช้ก็ราคาเต็มใช่ไหม อ๋อ แล้วทำไมถึงบอกว่าฟรีมันควรจะแจ้งให้ทราบ บางครั้งก็มีการลดราคา เพราะว่ามีแค่ ยี่สิบสี่ เส้นทางเฉพาะของจังหวัด อ๋อ ไม่เข้าใจ งั้นก็ลดราคาครึ่งราคา ลดครึ่งราคาก็ยอมไปกันเถอะ บ่ายสองนาฬิกาห้าสิบนาทีสี่สิบสี่วินาที ขึ้นทางด่วนที่ป้ายบอกทางไปอำเภอปักษาแล้ว มาสัมผัสพิธีต้อนรับจากมณฑลกวางซีสู่ทุกคนในประเทศ ทางด่วนลดราคาครึ่งราคา เพื่อนเพื่อนชาวกวางซีกลับมาอีกแล้ว นี่เป็นครั้งที่สองที่เขาได้มาเยี่ยมกวางซี ฝนตกขึ้นมาทันที เพราะความประทับใจที่เขาได้มาเยือนหรือเปล่า ไม่นานก็ถึงจุดพักรถแรกแล้ว จุดพักรถตรงฟงจุดพักรถใหญ่ขนาดนี้ แทบไม่มีรถเลย แปดวันแล้วที่ไม่ได้ขึ้นทางด่วน งั้นก็แปดวันแล้วที่ไม่ได้อาบน้ำ รีบเข้าไปขัดถูให้สะอาด โอ้พระเจ้า ไม่ใช่ นี่มันห้องอาบน้ำนี่นา ด้านบนเป็นช่องเปิดโล่งหน้าต่างก็เปิดอยู่ด้วย เอาอย่างนี้ก็ได้ เชื่อหรือไม่ ประตูห้องอาบน้ำนี่ล็อกไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาตื่นเต้นมาก กลัวว่าจะมีคนบุกเข้ามา โอ้ย สบายมาก ออกเดินทางต่อกันเถอะ ดูกันต่อว่าเหลืออีกกี่กิโลเมตร เหลืออีกหนึ่งร้อยกิโลเมตรหนึ่งชั่วโมง เสร็จแล้ว คลิปวิดีโอวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน เจอกันที่กุ้ยหลินนะ